ว่าอ้อ อ้ออ้อ
ดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
นะครับ
นี่คณะนี้มาจากสี่แยกหนาวง สี่ห้าฐาน
หมู่บ้านโตต้อง
อ๋อครับ
เราก็ได้เมืองนครศรีธรรมราชมีความสวยงาม
<laughs> เช้านี้ที่ปะอะไรอะไร
ปากนครศรี
เออ <laughs> ว่ามันพ้นตกตกกันครับเลยถึงเมื่อไม่บ่ายตัว
อากาศมันเย็นปรับตัวไม่ทัน
ครับ อะไรบางที่อันกินเหนียวเลือกินแต่หมู
ครับ
อะไรนะมาอะไรว่าถ้าว่านึกออกกันนึกชื่อออกกัน
ที่แยกเราวงต่อเดี๋ยวมันจะอยู่ฝั่งซ้ายแต่มันจะอยู่ฝั่งข้าง
ครับ ปนี้กับใต้นึกออกอีกอย่างหนึ่งอันนครมีเลย
อาจารย์จีไหมคะ
ครับผม
มาคนละฝั่ง
โอ้เดียวไอ้เกียไอ้นั่นว่าตัวจริงเสียงจริงเจอแล้ว
มีเลยมี เลย มี มีเลยเจอกันแล้วครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
อะไร นี่ที่คณะ
ของศูนย์ 11
ครับนี่คณะที่ไม่เชื่อเรื่องรูปแต่งนี่ต้องไง ต้องไงเอ็นต้องไงเอ็นของจริง
ไอ้ก็จริง
ครับครับชื่อคุณอะไรครับนี่
เออ ชื่อคุณเอกครับ
คุณเอกนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม อายุศูนย์อนามัยที่11ครับ
ครับอ๋อต้องถามภาษากลางกันเลยครับ
ครับผม ฮะ เลิกตายได้ครับเลิกตายได้
ครับ
รู้
อ๋อ
ครับ
ครับวิทยา
นี่หม้อไข่
ครับ
รสครับ
วูด
ครับ
นะครับ
พ่อ
ผม
พอศูนย์ครับพอ
ค่ะ นี่อาจารย์จี
พ่อซูน
ศูนย์
เราจุฬาภรณ์แกทำรายการที่นี่ที่ปากนครวัน
ครับยินดีรู้จักครับ ครับผมครับ
ในรายการ
อ๋อ
ผมครับผมอดีต
นี่เขาจะอัดออกรายการ
อดีต
ใช่
ครับ อดีต
สนุกมากเลยครับ
นุกครับ
นะได้มาชมบรรยากาศเช้าๆตอนนี้มาได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ครับครับตึงใครหน้ามามั่งบรรยากาศเป็นนี้หน้ามาหน้าใกล้มามั่ง
โอ้วันนี้ต้องบรรยากาศที่ไม่อยู่ในตรงผ่าเดอะกิ๊ก
ครับ
ดีว่านอนเฉยๆกับเช้าๆเป็น
แห้งแหลกล้องเจ้าเจ้าช่วยตัวที่ครับอะไรช่วยยืนด้านล่างให้ที่ ครับ นี่ ครับครับครับนี่ช่วยแนะนำตัวอีกทีครับ
ค่ะชื่อรัตนาพรชุมจินดานะคะอยู่สวนอนามัยที่11นครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
มาที่ปากนครที่นี่ที่ตัวทีนี่ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
โอเคสดชื่นนะคะแล้วก็มาเจอดวงอาทิตย์ที่แบบสุดยอดเลยค่ะสวยมากค่ะ
แล้วเหนื่อยมากไปไหม
ไม่เหนื่อยเพราะว่าระยะทางมันประมาณ10 กว่ากิโลก็โอเคสำหรับมือใหม่
ครับผม ครับผมคณะที่มากันทั้งหมด
ก็
10 กว่าคนช่วยแนะนำตัวกันหน่อยช่วยไปแนะนำกันหน่อยครับเชิญครับ
ตัวค่ะแนะนำตัว
เชิญครับ
ด้วย
จารุวรรณรักกำเนิดค่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาหมอบุญอำเภอจุฬาภรณ์ค่ะ
ครับผมยินดีรู้จักนะครับ
เอกกี้ครับ11กันเลยครับ
แต่บอกว่าอีกกี้นี่อย่าได้ยินบ่อยนะ
ก็งงมาจาก
นี่บุญรักผู้เยอะครับครับ
มันก็คงไม่ใช่มั้ง
โอ้คุณหมอครับคุณหมอไม่ใช่ผู้ใหญ่
ตัวอันใหญ่
ครับผมครับช่วยแนะนำเป็นทางการหน่อยครับ
ผม นายแพทย์ไกรวุฒิควรหิน
ครับครับ
มาเที่ยวสบายๆอย่างเงี้ย
ครับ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 ยินดีรู้จักครับครับผมครับครับ
มิตรเสเดชครับอยู่สารวังปู
ครับผมโอ้หนูสารวังปูนี่คนนี้เนียน
น้องกุ๊กไก่
น้องกุ๊กไก่ครับ
เจ้าเดิม
กุ๊กไก่คนที่ติดตามกันอยู่นะครับก็จะเห็นว่าน้องกุ๊กไก่เที่ยวเยอะมาก น้องกุ๊ก
เที่ยวในการปั่นค่ะ ต้องบอกเที่ยวในการปั่น
หลังสุดได้เห็นน้องกุ๊กไก่ไปเช็คอินอยู่สนามบินไปทำอะไรสนามบินครับ
ไปติดต่อลูกค้าเชฟรอนค่ะ
อ๋อครับก็จะน้องกุ๊กไก่ขายน้ำมันหรือยังไงครับ
ไม่ค่ะ กุ๊กไก่อยู่ด้านขนส่งค่ะ
ครับครับ
ยื่นมือต่อมือค่ะ
ครับพี่ครับพี่ครับท่านต่อไปครับเชิญครับ
ใครๆก็เรียกป้าสาโรจน์
โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้เลยไม่ได้เลย นี่
แต่ปั่นจักรยานนี่เขาบอกว่า อ่อนกว่าอายุนะ
ใช่ใช่จะลดไปสัก เกิน10 ปีอัพนะ ลด นะครับ นี่ไม่นี่ถ้าผมมองผ่านกล้องเนี่ยผมว่าสัก หลักสี่เท่านั้นแหละ
ดีใจ
ปีหน้า
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกใครครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจินดาสวัสดิภาพค่ะ
ครับครับผม
อนามัยที่11
ครับครับ
ครับผมมานัดเยี่ยมคุณชาวครับ
ครับผม
รักสุขภาพ
คนรักสุขภาพครับน้องครับ
สวัสดีครับผมไกด้าเยี่ยมคุณชาวครับผมมังอีทบัวหลังสมาธิเต้ครับผม
วันนี้บัวหลัง เคเบิลทีวีครับ เนี่ยช่วยมาครับ
เคยมาแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันเลี้ยวไหมแต่ว่า
ต้นว่าจะเอ็นต้น
นั่นเราไปแล้วว่าไปทำพิธีที่รถ
ให้คุณยายช่วยสวัสดีปีใหม่แฟนๆตะกี้ครับ ครับก็พรตะกี้ที่
ว่าก็อยู่ยินเป็นทุกหน้าอยู่วันกวันยืนไปในมาในปลอดภัย
ครับ
ปีใหม่ค่ะยาเจ็บยาจนขอให้สุขภาพแข็งแรง
ปีใหม่ค่ะขอให้โชคดีนะคะปีใหม่นี้ทุกคนเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่หนักบุญของปากนครนี่ครับเจอกัน ตักบาตรได้ติดตาม ครับ บรรยากาศ ครับ นั่นเลยน้องเลือกเลยน้องเลือกเลย เอาเลยเอาได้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  น้องเหี่ยวไรเลือกเลยจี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  สนิยมได้ เอาเลย เอาเลย ไม่เอา ควักไปนะ มีล้านอยู่กับตากับยายนะ แม่นานๆโดยกลับมาเลยลูกสักที
ปัญญาไอ้คนใดมันมาลำจะไปปันระเบิดลงไปเลยทีนะ แต่พวกตาเรียน
นี่ พบกันไหมนะครับยินดีต้อนรับพบกัน
ขอบคุณครับ
ครับพบกันไหมพบกันไหม ครับพบกันไหมครับครับครับปลอดภัยครับปลอดภัย ครับปลอดภัยครับสวัสดีครับ มีรถขบวนนำกันรถขบวนตามกัน